สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาแวะมาเบิ่งผักเด้อจ้า มันใหญ่ขึ้น ตายตายงามงามเด้อจ้า ผักสลัดเด้อจ้า เบิ่ง งามงามเด้อจ้ามื้อนี้ ผักสลัดอีปู ผักสลัดอีปูฝรั่งข่อยเขียวงามมาสั่นเด้อจ้า เบิ่ง จูนพูนเด้อจ้าเขียวเขียวเขียว งามงามงามเด้อจ้า เบิ่งอันนี้ อันนี้ต้นพริก ต้นพริกก็เป็นหมากแล้วต้นน้อยก็เป็นหมากเด้อจ้า นะ เป็นหมากขึ้นมาเบิ่ง ต้นน้อย เขาปลูกซ่าคิดว่านะ งามเด้อจ้า มาเบิ่งอัน ไอ ต้นนั่นผักกวางตุ้งบ่จ้าเนี่ย เขาเอิ้นผักกวางตุ้ง เบิ่ง นี่ฝรั่งแล้ว หดน้ำ อืม อืมจังสั่นละ ดีมากนะ เออ จังสั่นละมันฮ้อนฮ้อนเด้อจ้ะ มื้ออื่นเขาว่ายิ่งฮ้อนว่าซั่นบ่ไอมาอยู่นี่หลายปีแล้วบ่เคยฮ้อนจังซี่จักปีแล้วจ้ะ ฮ้อนก็ถ้าฮ้อนก็คืออาทิตย์เดียว อันนี้มันสองอาทิตย์รวดป๊าดเซอร์ไพรส์ขนาด เออ Gimme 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 give me give me me ให้ให้เพื่อนนั่นหดน้ำเด้อจ้ะ เออ เฮ็ดทำแม่เออจังซั่นล่ะ เอ้ย ได้เรื่องอยู่เด้ล่ะ นะ เออจังซี่แหละ มีผัวให้มันเป็นมีประโยชน์หั่นตั่วเนาะ ผัวฝรั่งอีกต่างหาก ก็ต้องมีประโยชน์แหล้วเนาะพู้นน่ะ อืม เป็นเป็นอี เอาขี้ดินออก เพราะว่าเราไปตักน้ำบ่อเด้อจ้ามารดน้ำเบิ่งข้าวโพดเพิ่นข้าวโพดเพิ่นก็เต็มอยู่เด้อข้าวโพดเพิ่นขึ้นดอกแล้วจ้าเบิ่ง ปีหน้าว่าสิปลูกข้าวโพดนำเด้อจ้า นั่นแหละ ปลูกหลายๆอย่าง เพื่อมันขึ้นเพื่อมันตาย เบิ่งอันนี้ข่อยแห้งแล้งมากเลยเด้อจ้าเบิ่ง มันบ่ขึ้นเลยตรงนี้ น้ำบ่ถึง แดดบ่ถึงต้องเอาดิน ต้องเอาดินขึ้นอีกเนาะ ค่อยปลูก เนี่ย อันเนี้ย บ่โอเคอันเนี้ย แต่ผักไอ้สลัดข้อยนี่ป๊าด นะ งามเด้อจ้าผักสลัด งามแท้หนอนบ่กินเลยแหม หนอนบ่กินเลยเด้อจ้างามงามเด้อ ว่าสิเด็ดเอาอยู่เด้อจ้า ว่าสิเด็ดเอาไปกินอยู่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเด็ดทำแม่ว่าซั่น อืม อันนั้นจักมันอั่นจักมันผักหรือ <laughs> หรือหรือแม่นหญ้าโอ้ยมันก็ขึ้นเขียวงามเชียว อืม แมงอันนั้นนั่นไอ้ไอ้พวกไอ้หนอนมักกินไอ้ อิหยังเกาะใบกะหล่ำเด้อจ้าใบดอกกะหล่ำ แม่ง แดดดี มันช่วงนี้หกโมงกว่าแล้วเด้อจ้ามันสิค่ำแล้ว แต่มันแดดดีบ่กล้ามายามเหมือนตอนกลางวันเด้อจ้าเพราะว่ามันร้อนคักมื้อเนี่ยร้อนคักอีหลี นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าเออเราต้องแวะมารดน้ำต้นไม้อะเอ้ยรดน้ำสวนผักเด้อเนี่ย เพราะว่ามันร้อนเหลือเกิน ผักก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผักกวางตุ้งกำลังโอ้ยงามเด้อจ้าไปเบิ่งผักกวางตุ้งอีกก่อนเบิ่ง อันนี้ก็ขึ้นเป็นอันนั้นแล้วเด้อนี่เบิ่งดูนี่ เขาเอิ้นอีหยังนี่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 มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเบิ่งนะจ้าเจแวดเจแวดแดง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  กำลังขึ้นงามเด้อจ้า มันน่ะ โอ้ย สวยเห็นบ่จ้า สีแดงแดง อืม งามอีหลี งามงามงามมารอบนี้นะมาอาทิตย์เนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วเพิ่งผักกวางตุ้งมันมันปลูกที่โพดไง ปีหน้าปลูกใหม่ มันครั้งแรกเด้อจ้าเนี่ย ปีแรกครั้งแรกมันก็ปลูกซ่ากว่าเขาอีก โอ้ย นั่นแหละ ป๊าด จักแมงอีหยังกิน อีหล่า
Me and Gino go to the park.
อีหล่าหดน้ำ
Okay.
น้ำผักซอยแหน่
Gino, we have to go to the park.
บอกให้มาหดน้ำต้นไม้ไปเล่นไอ้ฟุตบอลเสยมื้อนี้นะ
Gino.
Park, yeah?
หนู
Gino, come on.
ไม่ช่วยแม่ทำเหรอ หนู
Mm.
โอ้ย มัน
I want, I want a hat.
มัน ไม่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  มามีใส่
I want your hat.
มามีใส่ค่ะ ไม่เอาไม่ทำ
I want your hat.
โอ้ย
Gino, come on.
ลูกชายเห็นไหม
Mom.
สวยไหมลูกจี <coughs> ผักสวยไหม
I think they're ready to rock, aren't they?
You help Papa go get some um, water no จี
Yeah.
Bucket.
Done one, got one and a half to go.
Oh, you're sweating.
No, you were do two one, you know.
Mom. No.
มาเบิ่งผัก เด้อคลิปนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิอัปเดตให้เบิ่งว่ามันสิใหญ่ขนาดไหน เนี่ยผักกวางตุ้งเบิดเด้อจ้าเนี่ย อันนี้ผักกวางตุ้งย่านมันบ่ใหญ่อยู่เพราะว่ามันถี่โพด นะ มันต้องห่างกันกว่านี้เนาะปลูกเนาะ เอาไว้ปีหน้าแก้ตัวใหม่ ปีนี้มันนั่นเลทมันสาย เพราะว่าไอ้ พากันเขียวเฮ็ดแล้วมันก็บ่มีเวลามาเฮ็ดไอ้ซุมื้อแม่จ้ามันก็บ่ได้อยู่ที่บ้านบ่ได้อยู่ใกล้ๆเด้อจ้านั่นแหละ ต้องอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งเพราะว่าเราบ่มีเวลาเลย เพราะว่านั่นก็เฮ็ดงานลูกก็ไปโรงเรียน เจ้าของก็ต้องไปซอยอั่นแฟนเฮ็ดงานเด้อจ้า มันก็เลยบ่มีเวลาพนแดดก็ได้นะ โอ้ย หัวเม่งมาเนี่ย พนนะลูก นางเว้าอีหยังกันชวนกันไป park เพราะว่ามันมี park อยู่ใกล้ๆเด้อจ้า ให้เด็กน้อยเล่น คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ อ่ากด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย